สบายดีเนาะพี่น้อง มื้อนี้ข้อยก็สิมาแกงเห็ด แกงเห็ดหูหนู แล้วก็เห็ดเข็มเฮ็ดหยังเนาะ ตอนนี้ข้อยก็มาหย่องยานางเนาะ ตอนแรกอันดับแรกข้อยมาเอายานางมาหย่องก่อนเนาะ ค่อยหย่องน้ำยานางแล้วก็สิได้น้ำยานาง นี่ตอนนี้ก็เริ่มสำเร็จแล้วเนาะ ได้น้ำยานางประมาณนี้เนาะพี่น้อง น้ำยานางก็สิประมาณนี้ ไปต่อเนาะพี่น้อง ไปต่อกันเลยบาด ข้อยก็สิมาดังไฟก่อนเนาะนี่ เริ่มไฟ ไฟเริ่มติดแล้วเนาะ พอจากนั้นข้อยดังไฟแล้วข้อยก็สิไปเอาข้าวมาหม่าก่อนเนาะ เพื่อเฮ็ดข้าวเบือเนาะ
ประมาณนี้แต่ว่าเราสิตำ
มาตำเพื่อให้รสชาติน้ำมันเข้มข้นเนาะ นี่เห็ดที่ข้อยเตรียมไว้ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง นี่มีเห็ดหูหนู มีเห็ดเข็ม มีหมากบวบ มีหมากอึเนาะ แล้วก็มีผักชีแต่บ่มีแต่ผักอีตู่ ผักอีตู่บ่มีโอ้ย ก็สิประมาณนี้เนาะ มีผักขะแยงนำเด้อ อือ หลังจากนั้นก็ข้อยก็มาค้างน้ำยานางก่อนเนาะ
จากนั้นเราก็ค้างน้ำยานาง
ให้น้ำผดก่อน
ล้างล้างปลาเอาเห็ดลง
พอค้างน้ำยานางแล้วบัดนี้ข้อยก็ปะให้น้ำผดได้หน่อยหนึ่งเนาะ
จักเฮ็ดถูกหรือบ่ข้อยก็ ลองเฮ็ดเบิ่งเนาะ
อ่า พอน้ำผดแล้วข้อยก็มาตำข้าวเบือเนาะพี่น้องอือ
ตำ
ตำข้าวเบือนี่ น้ำเข้าไปบัดนี้ พอตำข้าวเบือแล้วก็
หลังจากนั้นเรา
รู้สึกว่าน้ำก็เริ่มเดือดแล้วเนาะพี่น้องข้อยก็จับเห็ดมาเทลงใส่หม้อบัดนี้
เอาเห็ดใส่เลย
อ้าว เทเห็ดลงใส่หม้อแล้วก็ คนคนคนหน่อยหนึ่งเนาะ รอให้น้ำเดือดพี่น้องบัดนี้ ท่าให้น้ำเดือด ท่าให้หม้อพดนั่นแหละ อืม
หลังจากนั้นเราก็สิใส่น้ำปลาแดกเนาะพี่น้อง ประมาณบวกหนึ่ง อืม ใส่จักหน่อยก็สิน้อยโพด นี่ แล้วเราก็สิมาใส่ ผงนัวก็ประมาณนี้เนาะ สีจางๆ หน้าตาก็สิประมาณนี้นะ
ข้อยแกงเห็ดแล้วก็สิหน้าตาก็สิประมาณนี้เนาะตอนนี้ก็ท่าแต่ข้าว ท่าแต่ข้าว ข้าวเจ้าสุกเนาะแล้วก็ ท่าแม่ข้อยมาแต่นาแล้วก็ พร้อมเสิร์ฟเนาะพี่น้องเสิร์ฟแม่ข้อยมาแต่นาแล้วก็ มาเบิ่งว่าสิถูกปากแม่ข้อยบ่เพราะว่าข้อยเฮ็ดครั้งแรกเนาะพี่น้องแกงเห็ดนี่เนาะ <laughs> ก็ คิดจะเฮ็ดเนาะเออคิดจะเฮ็ดให้แม่กินเนาะ คิดจะเฮ็ดให้แม่กินพี่น้องเอ้ย บ่สิว่าจั่งใดเนาะมาเบิ่งปฏิกิริยาของเพิ่นเนาะว่าเพิ่นมากินเป็นจั่งใด อันนี้ก็แกงเทื่อแรกแหละบ่เคยแกงจักเทื่อ
ป๊าดต้องคันอยากที่แกเพื่อนนั่งข้างๆ
เป็นไดแซ่บอยู่บ่
บ่จักเพชร
เผ็ดอีกแล้ว น้อยเดียวหนึ่งบักพริก
ของบ่เอาเอากระดูกหมูใส่จักหน่อย
ฉันบ่
เอาใส่จักช่อง ปอดนี่
มักกินเพียวๆจั่งซี้นะ ไปกินใส่ คืออันนั้นบ่มักปานใด แซ่บอยู่บ่เดี๋ยวนี้ให้ความเห็นดูดูเป็นจั่งใดขาดอิสังหาแกงเทื่อแรกเดะนี่
บ่จักเด้อยังฮ้อนเนี่ย กินข้าวน้อยเดียวไปหน้าแกงหน่อไม้กินข้าวน้อยเดียวกินบ่ได้อยากข้าวมันเมื่อยซื่อๆ
พอดีเนาะหุงข้าวเนาะส่ำนี้แหละแซ่บๆส่ำนี้พอดี
ไป ทำแบบ มือค้นข้าวนี่แหละเอารถจักรออกไปโลด รถอีแตนทะปะอยู่นาไม่ต้องเอามาเอาเข้ามามันช้า เอาเที่ยวรถจักรเอา หาจักตัด โอ้ยเช็ดห้อน
บ่ได้เผ็ดใด คือซื่ออยู่ ไม่ว่าเผ็ด
เจ้าเราจะมานั่งถ่าแต่ตะเวนอยู่พี่แหละ
บ่
ลังเอ้ยมึงจะมาแล้วออกไปแล้วออกไปแล้วว่ะ
อืม
ไม่ใช่ก็มาคอยใช่โดดอีกกับลังไม่ใช่ออกไปเลยสิรอดเลยว่ะ
อืม
ก็นั่งท่า แม่บอลั่นแต่ก็ลงไปเกี่ยวหญ้าได้บาทนี้นะบอดอีนะงมหอยเมื่อน่ะ ไปเกี่ยวไปลั่นไปว่าเอาใส่รถอีแตนน้ำมันว่ะ ของว่าวก็แล้วมือเวนนี่ว่าอันมึงเอามานี่เด้อมานาโรงเรียนมึงเลิกงานหรือมึงก็ออกมานี้กูจะเอาผือความ เออเออเออว่ะ เออไม่พอเขาเลิกเลยว่ะ เขากำลังลงไปว่ะ ตัวก็เอาผือความ เอาผือความ ของตะเวนแต่อยู่พี่มันก็ยังเว้นตึ๊บคำเลยจนที่เว้นลายมือถามหลังมึงอยู่เช้าอยู่หน้าไอ้หลายบักหาต้มหัวมึงทั้งนี้ก็ได้
อืม อืม มันคักเนาะ
ปัญญาอ่อน
ลูกไปทางแม่ไปทาง <chuckles>
บ่คิดว่าว่าเออแม่กูมีเฮือนนี่แล้วก็เอาความมานี่แล้วเขาบอกอยู่ว่าเช้าผือความเฮือนนั่น โอ้ยฉันกูบ่มาซ้ำ กูนอนอยู่หน้าพุทธ จักมะจักโมยังกูด่านำเขา
ข้าวเหรอ
โอ้ย กินตับกูดูสอได้ แม่บักรัน แห้งคัก ควายกูนี่สิบเจ็ดโตผัด รถอีทางซาเล้งช้ำนะมันจะได้พูดละคำไปยังโดนแล้วว่ะ เออมันเอามามันมาแก่เขาไม่ดอกมันได้แล้วประคอเพื่อนในทางได้ร้านว่าเหยียบฉันมันเต็มถังเมื่อนสามันกินบืนว่ะ
อืม
เผื่อเจ้าเมื่อเจ้ามาว่ะว้าวฉัน ตอนไปเป่าบัดนี้ก็บักร้ายมันหยัดเพื่อนเจ้าเพื่อนบักร้ายเจ้ามา นี่นาพลอยตู่ฮะ
อืม
ปัญญาอ่อนค่ะบักหลังป้าชื่อบื้อค่ะ
อย่ามันว่ามันลายเดี๋ยวมันสิเงาะ
เออว่ะ เห็นบัตรเฮาโหลดแล้วหน้านี่ว่ะ
<laughs>
ตีนกูนี่
เห็นบัตรฮัลโหลเตียว
ดีแม่มันดอก
เป็นได้แซ่บอยู่บ่เดี๋ยวนี้ฮะ
เฮ้ยเอา เฮ้ยเฮ้ย
รสเป็นไง แซ่บอยู่
อืม
โอ้พอกินอยู่เนาะ มือใหม่เห็ด
แซ่บเผ็ด